สวัสดีครับ รายวิชาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นรายวิชาที่ชื่อวิทยาศาสตร์ฮาลาลเบื้องต้นสำหรับอุตสาหกรรมอาหารฮาลาล วันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย แล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หัวข้อที่เราจะคุยกันมีทั้งหมด 5 หัวข้อนะครับ จะประกอบไปด้วยหัวข้อที่ 1 ความสำคัญของผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจ 2. เรื่องของความเข้าใจฮาลาลและฮารอมในอิสลาม 3. โครงสร้างพื้นฐานการรับรองฮาลาล 4. วิทยาศาสตร์ฮาลาลเพื่อการรับรองฮาลาล 5. การมาตรฐานระบบบริหารเพื่อจัดเตรียมอาหารฮาลาล ทั้งหมดเมื่อได้เรียนไปแล้วนะครับ เราก็จะมีความเข้าใจทั้งในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของการรับรองฮาลาล เรื่องของกระบวนการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการเตรียมอาหารฮาลาล และเชื่อมั่นว่าเราจะได้ประโยชน์จากการเรียนในรายวิชานี้ครับ